มือธนูที่บุกเข้าไปในโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ไปโกง
เออ
คันธนูแบบนี้
ฮะ
ต่อหน้าคุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยหวาดผวากันไปจนสุดท้ายมายกมือไหว้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทำเอาชาวบ้านในพื้นที่คือสวนสาธารณะหนองประจักษ์หวาดผวาไปตามๆกันเพราะเกิดเหตุอีกแล้วค่ะ
ฮะ เออ
ล่าสุดคุณผู้ชมตำรวจต้องเข้าไปชาร์จตัวดูนาทีจับกุมเขาหน่อย นี่คือที่บริเวณศาลเทพารักษ์นะคะตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีตะครุบตัวนายเวนเขาชื่อเวนนะคุณผู้ชม นายเวนอายุ
<laughs> ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีพร้อมอุปกรณ์ก็คือ ไอ้ธนูอะ
ครับ
ธนูแบบแข่งขันเลยนะพี่โจเอออันเดียวเลยอันเดิมเลยธนูหนึ่งชุดลูกธนูอีกสามดอกค่ะ
เออ
หลังจากที่เขาเนี่ยเดินสะพายธนูรอบสวนสาธารณะหนองประจักษ์สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านและคนที่พบเห็นช่วงวานนี้ตอนเย็นๆนะคะทีนี้พอจับตัวเขาได้ก็ใส่กุญแจมือนายเวนบอกว่าผมเป็นนักกีฬาอยากจะฝึกซ้อมไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใคร
อ่า
แต่ตำรวจเนี่ยพกปืนเข้ามาหาแบบนี้ผมก็ต้องป้องกันตัว
เออ
ทำให้ตำรวจอธิบายค่ะบอกว่าเนี่ยตำรวจก็มีสิทธิ์พกปืนตามกฎหมายแต่ก็ไม่ได้ยิงใคร ก็อธิบายตอบนะ
แต่คุณไม่มีสิทธิ์พกธนู
ถูกถูกส่วนกีฬาธนูนั้นนะคะมันเป็นอันตรายต่อชีวิตผู้อื่นหากจะฝึกซ้อมจริงๆนู่นต้องไปที่สนามกีฬาไม่ใช่เดินในที่สาธารณะแบบนี้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
มาเล่นในสนามนะครับ มาเล่นในสนามนะครับห้ามพก ครับ ชาวบ้านเขาไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะอุปกรณ์กีฬาต้องเล่นในสนามกีฬาครับ ผมทำอะไร นะครับ เจ้าหน้าที่มีอำนาจที่จะพกครับ แต่ผมไม่ได้ยิงใครใช่ไหม ผมไม่ได้ยิงใคร อ่า อ่า แต่อันนี้คือชาวบ้านเขากลัวครับ
แต่พกมาเขาทำให้ผู้อื่นเขาหวาดหวาดใจกลัวนะ
ผมเป็นนักกีฬา ผมอยากจะฝึกซ้อม
ไม่ใช่ฝึกซ้อมก็ซ้อมที่สนามดิ
ผมไม่ได้เจตนาทำร้ายใคร แต่ว่าคุณพกอาวุธเข้ามาหาผม ผมก็ต้องป้องกันตัว
ก่อนเนี่ยพกเอามา
แม่ดีพี่เวนแกไม่ยิงใส่ตำรวจนะ
โอ้
โอ้โหจะป้องกันตัว
ค่ะ
คือถ้าเกิดทุกคนใช้ข้ออ้างแบบนี้นะว่าอยากจะซ้อมกีฬา
อืม
แล้วต้องป้องอะไรต้องพกมาได้อะไรแบบเนี้ยถ้านักเนี่ยแม่นปืนทำไงอ่ะ
อ่า โอ้ต้องพกปืนตลอดอย่างนี้เหรอ
เขาเขาพกปืนตลอดอย่างนี้เหรอ
โอ้ไม่ได้นะ
เสร็จเลยนะ มีคนหนึ่งไปออกกำลังกาย
ค่ะ
ที่หนองประจักษ์เนี่ยคุณแอนครับวัยห้าสิบสามแล้วคือตอนแรกเธอไม่ได้ตกใจอะไรหรอก
ชาวบ้านเขา
เพราะว่าเธอคิดว่าเป็นพวกแบบมาออกบูธออกอีเวนต์อะอุปกรณ์ประกอบอะ เห็นตำรวจเข้ามาตะครุบตัวผู้ชายคนนี้ปุ๊บ
เราก็เดา
บริเวณศาลเทพารักษ์เนี่ยตกใจเลย
ค่ะ
มารู้ว่าเฮ้ย ธนูจริงอ่ะไม่ไม่ใช่ prop อะไรแล้วอ่ะ
อืม
ดีนะเขาบอกที่คนพกธนูอ่ะไม่คลั่งหรือไปทำร้ายใครก่อนนะครับเธอบอกไม่กล้ามาแล้วแถวเนี้ย
โอ
เห็นไหมมั้นมีผลกระทบ
ค่ะ
ก็มีเหมือนธนูค่ะ
นะไปฟังครับ
แล้วก็มีเขาวิ่งตามหลังแม่
อา
แต่แม่ไม่รู้ว่าของจริงไหม
เออ
เออ เพราะว่าเราเราก็เลยไม่ได้เอะใจน่ะ แต่พอเมื่อกี้ก็เลยเดินมาถามเขาบอกว่าเห็นเขาขัดขืนตำรวจเหรอ
อืม อือ ๆ ๆ
แสดงว่าของจริงเนาะ
ครับ
ดีนะยังไม่ทำร้ายใครอ่ะ แต่ก็อยากฝากตำรวจนะเนาะ
อา
เพราะว่า ประชาชนบางคนก็ไม่สบาย บางคนก็แข็งแรงก็อยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นใช่ไหม
อืม
ค่ะ ก็ตอนนี้กลัวแล้วค่ะ
อือ
กลัวมากนี่ไม่ขนลุกแล้วนี่
อืม
เนาะ
อืม
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนแรกเห็นเหมือนหนังในหนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฮะ
เออเออแต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ค่ะพบว่ามีร้านค้าบ้านเรือนชาวบ้านอยู่ในรอบจุดเกิดเหตุชาวบ้านต่างใช้ชีวิตกันแบบระวังแล้วอะค่ะพี่โจหลังจากนี้เพราะเขาบอกว่าหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราไปเจอคุณเปิ้ลค่ะเป็นพนักงานร้านนวดที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุคุณเปิ้ลบอกว่าที่ผ่านมามักจะมีคนเร่ร่อนมาอาศัยอยู่แถวนี้แหละแต่คนเหล่านี้เขาใช้ชีวิตแบบต่างคนต่างอยู่ไม่ได้สร้างอันตรายอะไรนะคะจนกระทั่งมีพ่อหนุ่มคนนี้แหละค่ะพี่เวนเนี่ยมาสะพายธนูเดินป่วนอยู่รอบสวนสาธารณะทุกคนกังวลความปลอดภัยเพราะจุดเนี้ยมันมีนักท่องเที่ยวมีชาวบ้านมีเด็กนักเรียนต่างมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันไงคะบางคนก็มาออกกำลังกายเกือบตลอดทั้งวัน
ฮะ อืม
แบบนี้จะอยู่กันยังไงอะฟังเสียงคุณเปิ้ลหน่อยค่ะ
นิสัยใจคอ
ครับ
จะออกทั้งวัน
อืม
สิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยออกตลอดบ่ายโมงนี่ออกตลอด
ครับ
คือมันอันตรายต่อคนที่ออกกำลังกายกับผู้ที่มาเฝ้าเฝ้าคนไข้อะค่ะเขาจะนอนทั้งวันเลย
ครับ
ไม่ได้มีแค่
อ๋อ
แล้วก็จะมีเด็กนักเรียนที่มาบ่อยๆแถวเนี้ยค่ะ
อืม
ทั้งวันเลย
ครับ อยากให้เจ้าหน้าที่มา
เนี่ยเขากลัวไปตามๆกันนะคุณผู้ชม
คือผมสงสัยมากเลย
ค่ะ
บ้านช่องห้องหออยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ย
แล้วปล่อยมาแบบนี้ได้ยังไง
จริงต้องไปตามพูดคุยกับญาติหน่อยใช่ไหม
เออ
ควรนะควรนะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะทางคดีนะคะเห็นบอกว่าทางผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันพลนะคะบอกว่าตอนนี้ได้แจ้งข้อหากับพี่เวนค่ะข้อหาพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านโดยตอนแรกตอนนี้นะคะณขณะนี้เทียบปรับไปก่อนหนึ่งร้อยบาทส่วนทางผู้ปกครองก็พบว่ากำลังพาในเวรไปพบจิตแพทย์ค่ะและก็ถึงขั้นเขาบอกว่าประเมินอาการมาแล้วปรากฏว่าในเวรไม่ได้ป่วยถึงขั้นต้องกินยาแต่จากนี้จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ไม่ปล่อยให้ออกมาสร้างความแตกตื่นกับประชาชนอีกนะคะ
อืม ครับ อ่า
ผู้กำกับบอกว่าถ้าหากว่าประชาชนในพื้นที่แถวหนองประจักษ์หรืออุดรธานีถ้าเจอพี่เวรอีกนะคะให้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งได้ตลอดเลยค่ะและสายตรวจนี่จะเข้าไปยังหนองประจักษ์ ทุกๆห้านาทีเออและนอกจากนี้คุณผู้ชมรู้ไหมทีมข่าวของเราค่ะไปตรวจสอบประวัติพบว่าเมื่อหนึ่งเดือนก่อนเนี่ยแหละค่ะที่เราเคยนำเสนอไปคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมยี่สิบพฤศจิกายนพี่เวนเคยสะพายธนูเข้าไปในสนามฟุตบอลโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลทีมข่าวใหญ่ของเราเล่าด้วยนะข่าวเนี้ยตอนนั้นเขามีการจัดการกีฬาสีอยู่ค่ะแล้วดันเล็งธนูที่พี่แกสะพายมาเนี่ยใส่หน้าคุณครูที่เดินเข้าไปสอบถาม
ฮะ ครับ อืม
ทั้งโรงเรียนเนี่ยแตกตื่นแต่ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะเนี่ยไอ้คดีเก่าเนี่ยก็โดนข้อหาพกพาอาวุธคือธนูไปในที่สาธารณะนะคะเนี่ยก็ยังไม่จบไม่สิ้นคดีเก่านะ
ครับ
และมาล่าสุดนี้อีกนะคะยังไงฝากผู้ปกครองของพี่เวนด้วยก็แล้วกัน
คือถ้าเกิดว่ายังมีอาการแบบนี้อยู่นะธนูเนี่ยเอาไปทิ้งที่อื่นเถอะเอาไปเก็บที่อื่นดีกว่านะครับ
เนาะ ค่ะ